สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเอาผลงานการยืดวอลลุ่มลอนเกาหลีหรือ Korea S Perm มาฝากเพื่อนๆนะคะ วันนี้มาแบบละเอียดเลยนะคะทุกคนผมลูกค้านะคะผ่านการทำสีมานะคะ ค่อนข้างที่จะแห้งเสียนะคะ เพราะว่าขาดการบำรุงนะคะ ก่อนที่จะทำงานทุกครั้งนะคะ กิ๊กแนะนำให้ test ผมลูกค้าด้วยน้ำยาสูตรอ่อนแอของสามบวกถุงสีชมพูนะคะ ลงช่อเล็กๆไว้นะคะ ประมาณ ห้า นาที เมื่อครบ ห้า นาทีนะคะ เราก็เอาน้ำยาออกนะคะ ใช้น้ำเปล่านะคะ ฉีดล้างออกนะคะ แล้วก็จากนั้นก็ดึงนะคะ ถ้าดึงแล้วผมยังตึงยังมีความยืดหยุ่นแปลว่าดัดได้นะคะ ส่วนปลายผมค่อนข้างที่จะอ่อนแอกิ๊กก็จะแนะนำให้ลูกค้าตัดปลายผมทิ้งนะคะ เคสนี้นะคะ ผมค่อนข้างยาวเลยนะคะ เราก็ทำการตัดแต่งทรงนะคะ ไล่ระดับชั้นนะคะ เทคนิคการตัดผมของกิ๊กกิ๊กก็จะหยิบเป็นกลีบส้มนะคะ ยก สี่สิบห้า องศานะคะ ตัดเป็น layer แบบนี้เลยนะคะการดัดผมนะคะ หัวใจหลักนะคะ อยู่ที่การตัดผมนะทุกคน ลอนจะสวยไม่สวยอยู่ที่การตัดผมของช่างนะคะ คือลูกค้าอยากได้ทรงไรเราก็ตัดผมตามทรงที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะคะ ทุกคน แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ตัดผมเสียออกให้ได้มากที่สุดนะคะ ทุกคน ต่อมาก็คือการวิเคราะห์เส้นผมค่ะ วิเคราะห์ว่าเส้นผมลูกค้าเคยผ่านการทำอะไรมาบ้างนะคะ เคยผ่านการทำสียืดดัดนะคะ ใช้ยาสระสมุนไพรปิดผมขาวมานะคะ ทำเคราตินสดมานะคะ บำรุงด้วยน้ำมันมะพร้าวน้ำมันมะกอกมา เราจะต้องรู้ประวัติการทำผมลูกค้าอย่างน้อย สาม ปีค่ะทุกคน เราจะต้องถามประวัติการทำผมลูกค้าอย่างละเอียดเลยนะคะ ทุกคน เพราะว่าเราจะได้วิเคราะห์การทำงานของเราค่ะทุกคน ว่าเราจะหยิบใช้น้ำยาตัวไหนสูตรอะไรนะคะ แล้วบำรุงแบบไหนเพื่อไม่ให้ผมเสียระหว่างการทำงานนะคะ และอีกหนึ่งอย่างนะคะ ทรงที่ลูกค้าเลือกการดัดวอลลุ่มนะคะ ลอนนะคะ มันจะขึ้นอยู่กับสภาพเส้นผมลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็เป็นอยู่ที่ช่างนะคะ ออกแบบให้ลูกค้านะคะ พยายามวิเคราะห์เส้นผมลูกค้าให้ได้นะคะ แล้วก็รู้ความต้องการของลูกค้าให้ได้นะคะ เราก็จะทำงานได้ตอบโจทย์ลูกค้าค่ะ วันนี้นะคะ กิ๊กใช้น้ำยาดัดเชฟวี่ตัวใหม่นะคะ สูตรผมแข็งแรงนะคะ ก่อนที่จะลงน้ำยากิ๊กนำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูดีท็อกล้างสารเคมีแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ ผสมด้วยเชื่อมปะทะไดซัลไฟด์เอเซนส์ของสามบวกเพื่อป้องกันผมช็อตระหว่างการทำงานนะคะ ฉีดน้ำให้ผมเปียกนะคะ จากนั้นก็ลงน้ำยาเลยนะคะ เคสนี้กิ๊กลงตั้งแต่โคนจรดปลายเลยนะคะ ทุกคน ลงน้ำยาทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะคะ การลงน้ำยานะคะ เราจะทำงานตรงไหน เราก็ลงตรงนั้นเลยค่ะ ทุกคน น้ำยาสามารถยืดผมตรงถาวรได้ สามารถดัดดิจิตอลได้ สามารถใช้เทคนิค Mix and Match ดัดแบบไม่ใช้ความร้อน ไม่ใช้การดัดเย็นได้นะคะ เมื่อลงน้ำยาครบเวลาเช็คความยืดหยุ่นเป็นตะข่ายหนืดๆแบบนี้ได้แล้ว จากนั้นก็นำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูดีท็อก